ดูความสวยงามของถนนมอเตอร์เวย์ M หก ครับ สวยเลย อย่างสวยเลยอ่ะ ต้นไม้กำลังเขียวบนภูเขา ยายเที่ยง สวยอ่ะ ตอนนี้ให้ภาพมันบรรยายไปก่อน สวยๆ มอเตอร์เวย์ M หก ขาขึ้นกรุงเทพนะครับ ปีนี้ฝนมาไวเขายายเที่ยงนี่เขียวเลยนะ ต้นไม้เขียว ร่มรื่นเย็นตา พอตัดจากนี้เราจะเข้าอุโมงค์แล้วนะครับจะไม่เห็นแล้วจะไม่เห็นวิวแล้ว มันจะเป็นอุโมงค์ เอ้ ว่าใช้ความเร็วได้ปกติดีอยู่ เดี๋ยวแพนกล้องไปดูกังหันลมกัน ขวามือเราจะเป็น เขื่อนลำตะคองนะครับ สวนสวยๆงามๆเด้อ ทิวไผ่นี่ก็สวยอยู่ ดูข้างล่างมีรถไหม
น้อยกว่าค่ะ
เขาชะลอความเร็วดูวิวด้วยเนาะ สวยแล้วเดี๋ยวแพนกล้องไปฝั่งนู้น มันฝนจะตกในฝั่ง สระบุรีลพบุรี ลพบุรี สระบุรีหรือลพบุรีก็ไม่รู้น่าจะเป็นลพบุรีเนี่ย ซ้ายมือเราเนี่ยเห็นรถทัวร์จะเป็นถนนมิตรภาพวิ่งคู่กันนะครับ สวยบรรยากาศดีเลยนั่นน่ะ เขื่อนลำตะคองนี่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  สวยสวยสวยภาพนี้ต้องขยายเลยแหละ ไอ้น้ำขึ้นปะทะกับเมฆข้างบนหาดูได้ยากเลย เอาฟิวดูดู เห็นไหม เนี่ย ความร้อนปะทะความเย็นจะเกิด เป็นเมฆฝน เนี่ย ไอ้น้ำขึ้นจากเขื่อนลำตะคองไปปะทะก้อนเมฆ เดี๋ยวก็พัดไปตกเป็นฝน ตามความคิดเห็นผมว่าผมว่าถนนเส้นนี้แหละสวย ช่วงนี้แหละสวยที่สุดเลยของมอเตอร์เวย์ M หก ช่วงเขื่อนลำตะคองครับ สวยอ่ะ ดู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  โอ้ ต้องเอากล้องอันนั้นเนาะถ่ายเนาะ ปรับ ไอ้ไอ้นั่นเลนมัน จับภาพไกลๆเนี่ยสวยเลยเนี่ย สวยอ่ะโอ้บรรยากาศแบบนี้สวยสวยสวยมาทันดีนะเนี่ย ช่วงก่อนฝนตก จะคดเคี้ยวตาม อ่า ริมเขาไปนะครับเนี่ย ตามสันเขาเนี่ย สวยดี ช่วงนี้ของเขายายเที่ยงมีต้นกระถินเยอะ สวยสวยสวย สวยงามเลยนะ โค้งตาม ถนนมิตรภาพเส้นเก่า เส้นข้างล่าง เลียบกับ เชิงเขาไป ดูมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งถ้าต้นไม้เขียวเนี่ย ยิ่งอยากสวยนั่นมาฝั่งนี้ทำไมต้นไม้ไม่เขียวอ่ะ มันมีแต่ต้นกระถินมันเลยไม่เขียวเนาะ วิวนั้นก็สวย เมฆฝนนั่น ท้ายเขื่อนลำตะคอง นู่นกำลังเห็นตอหม้อรถไฟความเร็วสูงนะฮะ กำลังขึ้นเต็มเลย รถไฟความเร็วสูงก็วิ่งรอบๆเขื่อนลำตะคองมาออกจากสระบุรีมาเนี่ย มาลพบุรีมานี่โอ้สวย สวยเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องลองนั่งรถไฟฟ้าแล้วถ้ามันเขาทำเสร็จอ่ะ เห็นไหมฝั่งนี้เขียวแล้วโอ้สวย สวยใกล้ถึงโลกยังยังไม่ถึงกันนะ อันนี้ยิงยาวไปเลยนะเนี่ย ยาวแล้ว นี่ครับเขายายเที่ยงจะมาถึงนี่แล้ว นี่ ซ้ายมือเราน่าจะเป็นคลังแสงป่ะ คลังแสงของค่ายทหารนะ น่าจะใช่ สวยครับสวย โอ้คลังแสงค่ายทหารจริงเนี่ยนะ นี่เริ่มจะหมดวิวที่สวยแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับ